กเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเขวิมเนติเปรเตจาคาเมตรุวนะกาเนเกหะปตุมเขตเตภุมมาจยันตุเทวาชรตรวิสเมยาคาคันตปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิรวจนัง สาตวเมสุนันตุธรรมสวานกาโลอายมทันตาธรรมสวานกาโลอายมทันตาธรรมสวานะกาโลอายมทันตาสาธุลุขาเทวดาเจ้าจึงสถิตอยู่ในเคหสถานเจ้าเลื่อนที่นี่ข้าพเจ้าจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์พร้อมทรงโตเพลิงทั้งบูชาโศกให้หมดทั้งครอบครัวของแม่อย่างนี้
ระนาด บัวบุญ
แม่ระนาดบัวบุญเนี่ยพร้อมทั้งลูกทั้งเต้าทั้งเหลนทั้งหลานข้าพเจ้าได้จัดเครื่องสักการะบูชาเพื่อไถ่ถอนขอเขียนเอ็นให้หมดทั้งครอบครัว คือมีงูเขาหู้แล้วว่าเทวดาองค์ยุกร อยากกินน้ำลูกหลานเพิ่นสิย้ายองค์ไม่ที่มาแทนที่มีโชคข้าพเจ้าจึงได้จัดเครื่องสักการะบูชาเพื่อไถ่ถอนขอเขียนเอ็นให้หมดทั้งครอบครัวมีข้าวดำข้าวแดงแกงสมแกงหวานข้าวขาวทุ่งซอทุ่งไส้เศษสัตว์ปัจจมอนหูบแห้งหูบกาหูหมูหูหมามีทุกอย่างเครื่องกินทุกอันกล้วยอ้อยเหล่ายาปลาปิ้งปลาจี้ข้าวเปียกข้าวสารเพื่อไถ่ถอนขอเขียนเอ็นให้ข้าพเจ้าจึงขออาราธนานิมนต์เทวดาทั้งเก้าองค์เด้อซึ่งสถิตอยู่ในเคหสถานที่นี้จงลงมารับเอาเครื่องสังเวยที่ข้าพเจ้าจัดสุนานตุพรโตดูลาเทวดาเจ้าทั้งหลายผงรักษาวัดวาศาสนาผู้ผาประมายเรือนที่นี่จงเสด็จลงมาเยี่ยมยอปกอยยังปุงกาทั้งหลายอันว่าเจ้าเยาเจ้าเงินจะทองเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าสตาผู้นี้ไม่อุปทานตายทั้งมวลจึงพร้อมกันแต่ง เครื่องที่ยาวชาวกรนี้ถวายแก่เทวดาสัตว์เจ้าดูลาเทวดาเจ้าตนหนึ่งนางเฝ้าอยู่ที่อีสานสักเข็นไม่เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะทองเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าสตาบุรีจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชากรณีนี้ก็ขาดเถิดดูลาเทวดาเจ้าตนหนึ่งนางเฝ้าอยู่ที่บัวลพาสร้างเข็นมาเป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะทองเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าสตาบุรีจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชากรณีนี้ก็ขาดเถิดดูลาเทวดาเจ้าตนหนึ่ง
ดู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 ตาทำอะไร
นางเฝ้ายุติอาคเนสร้างเข็นไม่เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะทองเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าตาปุณิจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชากรณีนี้ก็ขาดเถิดดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งนางเฝ้ายุติทักษิณสร้างเข็นมาเป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะทองเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าตาปุณิจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชากรณีนี้ก็ขาดเถิดดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งนางเฝ้ายุติหรดีสร้างเขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะทองเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าตาปุณิจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชากรณีนี้ก็ขาดเถิดดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งนางเฝ้ายุติปัดเจียม สร้างเขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะตรงเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าตาปุณิจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาข้อนี้นี้ก็ขาตนดูลาเทวดาเจ้าตนหนึ่ง นางเฝ้าอยู่ที่อุดรสร้างเขียนไม่เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะตรงเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าตาปุณิจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาข้อนี้นี้ก็ขาตนดูลาเทวดาเจ้าตนหนึ่งนางเฝ้าอยู่ที่ป่ายับ สร้างเขียนมาเป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเงินจะตรงเจ้าเจียนเจ้าเสียเจ้าป่าเจ้าสตาบุญจงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาข้อนี้นี้ก็ขาเตือนขั้นนับเอาแล้วจะนำคอเขียนเอ็นให้ย้ายนี้จากภาคนี้ไป อุปตันตายะได้มาไก่ไข่ยะได้มาสุนก็สกสมบูรณ์เท่าต่อตาตัวเท่าเจรกาจัตโรธรรมวัตันติอายุวโนสุขังพาลัง เกาะต่อตนส้นเตเนื้อไข่เหี้ยอยู่ในชิ้นจงให้เสียมือนี้วันนี้คนมาก่อยใช้คำตายจงให้เสียมือนี้วันนี้ตาหน้าเอาไปเป็นขาจงให้เสียมือนี้วันนี้ขอคุณขวัญตายจากบ่าวจงให้เสียมือนี้วันนี้ขอตายจากนั่งจงให้เสียมือนี้วันนี้สุนันตุวนต่อดูแลเทวดาเจ้าทั้งหลาย หมายมีพระอาทิตย์พระจันทร์พระการพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลัคนารวมเป็นเก้าอันบันดาลให้เกิดโรคาพยาธิอุบาทและอนตายทั้งภายในและภายนอกต้องไข่ได้พยาธิเจ็บปวดยนยิงนางหนา ฝูงขาทั้งหลายมีความปรารถนาหายอุปทานตายทั้งมวลจึงพร้อมกันแต่งเครื่องจียาบูชากรนี้ถวายแก่เทวดาสัตว์เจ้าดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่ง ชื่อว่าพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่อีสานเจ้าจงขี่งัวทองของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกาลบัดนี้ก็ขาเตือนดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งชื่อพระจันทร์มีผิวพรรณใสสองงามบ่เสานางเฝ้ายุติบุรพาเจ้าจงขี่ขุดทองมาของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกาลบัดนี้ก็ขาเตือนดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งชื่อพระอังคาร มีสันฐานแดงงามบ่เสานางเฝ้ายุติอาคเนเจ้าจงขี่แมวทองมาของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกาลบัดนี้ก็ขาเตือนดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งชื่อพระพุธมีสีเขียวบริสุทธิ์บ่เสานางเฝ้ายุติทักษิณเจ้าจงขี่ราชสีทองมาของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกาลบัดนี้ก็ขาเตือนดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งชื่อพระหัตถ์ มีอลังการดำงามบ่เสานางเฝ้ายุตินรดีเจ้าจงขี่เสือทองมาของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกาลบัดนี้ก็ขาเตือนดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งชื่อพระศุกร์ ถืออาภรณ์เหลืองงามบ่เสานางเฝ้ายุติปัจจิมเจ้าจงขี่นาคทองมาของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกาลบัดนี้ก็ขาเตือนดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งชื่อพระเสาร์มีอลังการดำงามบ่เสานางเฝ้ายุติอุดรเจ้าจงขี่สร้างทองมาของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกาลบัดนี้ก็ขาเตือนดูแลเทวดาเจ้าตนหนึ่งชื่อพระราหู มีอลังการดำดูงามบ่เสานางเฝ้ายุติพระยาบเจ้าจงจีหนูตองมาของบูชาก็จะมาไว้ให้ในกรณีก็ขาเตือนขั้นหับเอาแล้วจะนำคอเขียนเอ็นหายายนี้จากภาคนี้ไป ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจะมนาโปสักกุณัสสะโตปะปะกาโหทุสุปินังกันตังพุทธานุภาเวนาวินาศเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจะมนาโปสักกุณัสสะโตปะปะกาโห ทุสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนาวินาศเมนตุโอมปุกปุกไฟไฟปิยุไฟทั้งฝ่ากูแก่กูสาปิยุรามงคลกูแก่กูสาปิยุสุนไตล้างกูแก่กูสาปีหนาดังตาไล่มันเที่ยวมาหลอกกูแก่กูสาปีจอกกอกหัวแดงมันหูโกบ้านมาเฮากลางคืน กูแก่กูสาผีเพื่อเลื่อนกินดิบเขาว่าผีป้องกูแก่กูสาผียุทงเขาว่าผีแดดผีลมกูแก่กูสาผีโฮปงเขาว่าผีเฟดกูแก่กูสาผีเดินเทศมาจากทางไกลกูแก่กูสาผีจังไรมันหูลัดขากูแก่กูสาผีเป็นบ้าหูหนวกใจอึงกูแก่กูสาผีดึงหนังเขาว่าผีกองกูแก่กูสาผีฟ้าห้องฟ้าไห้ฟ้าหน้ากูแก่กูสาผีเมื่อนตาว่าปากเขาว่าผีเกิดกูแก่กูสาผีหลึกฟ้าฝนห้ำกูแก่กูสาผีจังไรมันนำมาส่งกูแก่กูสาเคาะและเข็นจะเป็นหูสู่บะหังมันหักตามเท่ากูแก่กูสาเงาเทียมตนข้อคุดข้อขาดกูแก่กูสาผีเป็นบาทเขาว่าผีกรรมผีเว้นเว้นแต่หลังน้ำมาจะเกิดกูแก่กูสาผีกำเริดจุดถือท้วนไฟหลวงกูแก่กูสาผีกำเริดหลวงหัวมันพ้องตาแซงหมักเป่ากูแก่กูสาผีกำเริดตาเหลือกมื่นเทิงผีแสนเล็กมันหูบ้านเขาผีแสนเถ่ามันปั้นหูข้อกูแก่กูสาผีแสนล้อมันเป็นสางล้อกูแก่กูสาผีกว่าบ้านแปลงเฮือนกูแก่กูสาผีบอดีเงี้ยงก็มาใส่เป็นเหตุเหตุและล่างน้ำตั้งมาพ่อกูแก่กูสาเคาะยุพอจำมาเห็นล่างกูแก่กูสาล่างบึงแดนหาผีกูแก่กูสาล่างนอนดินน้อยใจกูแก่กูสาล่างไก่กระตากน้ำมาเศร้าเสียงแข็งไก่กระตากน้ำมาแรงเสียงกากูแก่กูสาเขาบอกไก่ผีบาดแต่ตึงในนกกูแก่กูสาล่างนกใจมาห้องเซยส้มล่างลมบ่ปัดเทียนมันสังมากล้วยกูแก่กูสาบาทนี่กูจะสาเคาะประยุฝากน้ำลงเย็นบุญเด้อสาเขียนไปยุฝากปลาหิมพานบุญเด้อ10 ปีสุยะได้มาเต่า9 ปีสุยะได้มาพานอมฮโลโลพอคู่กูสือเทวดาตนเข้าพอคู่เถ่าสือพญาอินทร์อยู่ทั้งสันฟ้ามีศาสตร์สินกายิงคนตั้งหลายพอคู่กูว่าตายกูว่ามีย่านผียุผู้กูกะจิหามผียุน้ำกูกะจิกินผียุดินกูกะจิเหยียบอมโลโลสหายะ หายบ้านนี้ไฟลุกให้สู้หนีไฟสีสู้ไปหนีเมื่อบนดังหมอกออกเมื่อฟ้าดังกวน ให้มีแต่โชค